วันนี้จะมาสอน การสร้างตาราง Microsoft Word ตัวนี้ กับคอมพิวเตอร์ ตอนนี้เราก็จะมาดูเรื่องของรายชื่อ อ่า ก็จะมีลำดับ หนึ่ง สอง สาม อ่า ตามลำดับแล้วก็มีรายชื่อ แล้วก็มีช่องตรงนี้ก็คือเราก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ช่อง หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นจำนวน แล้วเราจะมาทำตารางก็คือ เราก็จะทำประมาณ อ่า สักสามตารางก็คือจะแบ่งเป็น จำนวนช่องของตัวเลข แล้วก็ชื่อและนามสกุล แล้วก็จะเป็นช่องของจำนวนเงิน ตัวนี้สามช่อง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่า เราจะทำกับคอมพิวเตอร์เราจะทำแบบไหน การสร้างตารางเอง อ่ะ ต่อไปเราก็เข้ามาตรงนี้เลย ตัวโปรแกรม Microsoft Word ตัวนี้ อ่ะ มาที่เอกสารเปล่า อ่ะ เดี๋ยวกดปิดออกก่อน ตอนนี้เราก็มาสร้างตารางกดไปที่แทรก กดคลิกซ้าย แล้วก็สร้างเลย เราจะเอากี่ช่อง แล้วก็อันนี้คือมีทั้งหมดสิบช่อง แต่เราจะเอาแค่สามช่อง ตัวนี้เราก็ลากออกมาเลย เออ แบบนี้ แล้วก็คลิกซ้าย ตัวนี้เราปรับได้ นี่ ปรับแบบนี้ นี่ นี่ ให้มันขึ้นลักษณะนี้ ลูกศรซ้ายขวา นี่สังเกตดู นี่แบบนี้ ปึ๊บ เราก็ลาก ลาก ลาก อันนี้เราก็จะใส่จำนวนตัวเลข ตัวนี้เราก็จะใส่ชื่อกับนามสกุล แบบนี้ อ่า เรากะประมาณนี้ กลัวไม่พอ ตัวนี้เราก็จะใส่เป็นตัวเลข เราก็ เดี๋ยวเดี๋ยว เราก็ลากมาอย่างนี้ เราก็จะเอาประมาณนี้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการเพิ่มตารางที่เวลาเราพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย มัน มันไม่พอเนี่ย เราจะเพิ่มยังไง ให้เราคลิกมาตรงนี้ นี่ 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 ที่มัน มีกระพริบกระพริบตรงนี้นี่ เสร็จแล้วให้เรากดตัวนี้ ตัว enter ตัวนี้ อ่า กดปุ๊บ อ่า มันก็จะเพิ่ม นี่ นี่ กดตัวนี้ ปุ๊บ อืม โอเคนะ ปึ๊บเห็นนะมันก็จะเพิ่ม